พระราชทานทับละมุนามนี้เป็นศักดิ์ศรีเกียรติประวัติจรัสจา สมเด็จพระเทพรัตนประธานมา เสด็จเยี่ยมเปี่ยมล้นน้ำพระทัย เหล่าข้าน้อมรับพระดำริ ที่ทรงตรีชี้ทางสว่างไสว คุณธรรมจริยธรรมประจำใจ ให้ยิ้มง่ายไหว้สวยรวยสำเนียง ให้เรียบร้อยแข็งแรงแกร่งสะอาด มารยาทสวยงามตามชื่อเสียง เป็นคนดีมีความรู้อยู่พอเพียง ยืนหยัดเคียงเอกลักษณ์ไทยใจสากล เราข้าน้อมรับพระดำริ ที่ทรงตรีชี้ทางสว่างไสว คุณธรรมจริยธรรมประจำใจ ให้ยิ้มง่ายไหว้สวยรวยสำเนียง ให้เรียบร้อยแข็งแรงแกร่งสะอาด มารยาทสวยงามตามชื่อเสียง เป็นคนดีมีความรู้อยู่พอเพียง ยืนหยัดเคียงเอกลักษณ์ไทยใจสากล เราข้าน้อมรับพระดำริ ที่ทรงตรีชี้ทางสว่างไสว คุณธรรมจริยธรรมประจำใจ ให้ยิ้มง่ายไหว้สวยรวยสำเนียง ให้เรียบร้อยแข็งแรงแกร่งสะอา ด มารยาทสวยงามตามชื่อเสียง เป็นคนดีมีความรู้อยู่พอเพียง ยืนหยัดเคียงเอกลักษณ์ไทยใจสากล
รุ่งอรุณทอฟ้าพังงางามทั่วเขตขามเป็นสีเชิดชู สัญลักษณ์ร้อยเรียงเคียงคู่ เรือขุดแร่เขาตากูเขาช้าง แร่หมื่นล้านเกลื่อนตามีคราครำบ้านกลางน้ำคลื่นไหลพรายพรางทำงานตาภูผาแปลกต่างสุดสะอานหมู่แมกไม้จำปูน ล้วนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากรในลุ่มในดอนจำรูนชาวพังงามีเมตตาเกื้อกูลน้อมเทิดทูนชาติศาสนาราชัน รุ่งอรุณทอฟ้าพังงางามทั่วเขตขามเป็นสีเชิดชู สัญลักษณ์ร้อยเรียงเคียงคู่ เรือขุดแร่เขาตากูเขาช้าง แร่หมื่นล้านเกลื่อนตามีคราครำบ้านกลางน้ำคลื่นไหลพรายพรางทำงานตาภูผาแปลกต่างสุดสะอานหมู่แมกไม้จำปูน ล้วนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากรในลุ่มในดอนจำรูนชาวพังงามีเมตตาเกื้อกูลน้อมเทิดทูนชาติศาสนาราชัน เขาช้าง แร่หมื่นล้านเกลื่อนตามีคราครำบ้านกลางน้ำคลื่นไหลพรายพรางทำงานตาภูผาแปลกต่างสุดสะอานหมู่แมกไม้จำปูน ล้วนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากรในลุ่มในดอนจำรูนชาวพังงา มีเมตตาเกื้อกูลน้อมเทิดทูนชาติศาสนาราชัน รุ่งอรุณทอฟ้าพังงางามทั่วเขตขามเป็นสีเชิดชู สัญลักษณ์ร้อยเรียงเคียงคู่ เรือขุดแร่เขาตาปูเขาช้าง แร่หมื่นล้านเกลื่อนตามีคราครำบ้านกลางน้ำคลื่นไหลพรายพรางทำงานตาภูผาแปลกต่างสุดสะอานหมู่แมกไม้จำปูน ล้วนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากรในลุ่มในดอนจำรูนชาวพังงา มีเมตตาเกื้อกูลน้อมเทิดทูนชาติศาสนาราชัน
รักจังรักจังพังงาเราจึงมาร่วมด้วยช่วยกันด้วยรักและความผูกพันบนแผ่นดินที่กำเนิดมา ฟ้าสีครามภูผางามทั้งเลทั้งป่า ร่วมกันพัฒนาให้มันคงมั่งคั่งยั่งยืน
เขาตะปูเขาพิงกันสิมิลันและเกาะปันยีทำพุงช้างเสม็ดนางชีหมอกนาดีที่ภูตาจอ
ไข่นอกไข่ลุยไข่ในน้ บางต้นครับที่ยังยังไม่เก็บสามารถเก็บเกี่ยวได้ครับ
ไม่ได้ ยังครับพี่ยังยัง อันอันนี้ได้แล้วแต่บางอันไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ต้องต้องสีดำเลยใช่ไหม
จังพังงาเราจึงมารวมด้วยช่วยกัน ด้วยรักและความผูกพันบนแผ่นดินและที่กำเนิดมา ฟ้าสีครามภูผางามมาทั้งเลทั้งป่า ร่วมกันพัฒนาให้มันคงมั่นคงยั่งยืน
ทุกถิ่นฐานงามจับตาเรียนสาลิกาและก็ร้อยถึงใจสับป่าโคลนที่บ้านโคกไครเมืองเก่าวิไลและในตะกัวป่า
สืบสานกันให้รุ่งเรืองทุกๆเรื่องเกี่ยวกับพังงาประกาศก้องให้ทั่วโลกาว่าพังงาเราไม่น้อยหน้าใคร รักจัง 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 รักจังพังงา
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลฐานทัพเรือพังงา ซึ่งที่นี่จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามแทนไปคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่กันเลยค่ะ
เขาตะปูเขาพิงกันสิมิลันและเกาะปันยีทำผงช้างเสม็ดนางชีหมอกหนาดีที่
การอนุรักษ์เต่าทะเลของกองทัพเรือ มีการอนุบาลเต่าหลากหลายสายพันธุ์ รวมทั้งวงจรชีวิตของเต่าทะเล โรงเพาะเลี้ยงเต่า เป็นโรงเรือนริมทะเล มีบ่อขนาด สองคูณสาม เมตร อยู่เกือบ ยี่สิบ บ่อ ส่วนใหญ่เป็นเต่าขนาดใหญ่ อายุประมาณ สี่ถึงห้า ปี อาจจะมีลูกเต่าที่นำมาอนุบาลก่อนปล่อยลงทะเลให้ชมด้วย และเป็นการปลูกฝังประชาชนให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ทางกองทัพเรือได้จัดทำโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลฝั่งอันดามัน โดยได้มอบให้ทัพเรือภาคที่สามในการจัดตั้งศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลขึ้นมา พี่คะนอกจากศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนี้
ครับ
ที่นี่ยังมีอะไรอีกไหมคะ
มีครับมีมี อนุสรณ์สึนามินะครับ เดี๋ยวจากนี้ไปก็เชิญครับเชิญเชิญไปชมได้เลย
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับครับจะเชิญครับเชิญครับ
รักจัง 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 รักจัง
ของสึนามินี่ใช้เวลาประมาณ ไปนี่ประมาณอ่าประมาณสองกิโลกว่านี่เป็นอนุสรณ์ที่เราให้ระลึกถึงเรือลำนู้นที่เราเอามานี่มันไปจมอยู่ที่เขาหลักนะครับสึนามิมันซัดแล้วก็จม หมดจมเสร็จแล้วเราก็เราเราเราก็ได้มากู้เรือทางนี้แล้วก็พามาว่าเป็นอนุสรณ์ให้กับคนรุ่นหลังก็ได้ได้ดูได้ได้ทราบนะครับ
มั่งคั่งยั่งยื รักจังรักจังพังงาเราจึงมาร่วมด้วยช่วยกันด้วยรักและความผูกพันบนแผ่นดินถิ่นกำเนิดมา ฟ้าสีครามภูผางามทั้งเลทั้งป่า ร่วมกันพัฒนาให้มันคงมั่นทั้งยัง